สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 25 มีนาคม 2025 นะครับ ก็ ฟุตบอล FIFA Day โปรแกรม FIFA Day ก็กำลังห้ำหั่นกันอยู่นะครับณขณะนี้นะครับ หลังจาก FIFA Day มันก็จะ เข้าสู่รอบปกติฟุตบอลลีกต่างๆนานาก็จะเข้ามาดวลแข่งกันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็จะว่าถึงฟุตบอลไทยลีก1นะครับนัดที่ 27 นะครับของฤดูกาลนะครับ ก็วันนี้นะครับวันนี้จริงๆแล้วบุรีรัมย์มีนัดตกค้างนะครับ วันที่ 25ไปเยือนลำพูนวอริเออร์นะครับณขณะนี้เนี่ยยังไม่ทราบผลนะครับ ก็รอลุ้นกันไปนะครับผมสำหรับแฟนบอลลำพูนแล้วก็ แฟนบอลบุรีรัมย์นะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าบุรีรัมย์แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับผม โปรแกรมนัดสุดสัปดาห์นี้ก็จะเริ่มวันศุกร์เลยครับวันศุกร์ที่ 28 นะครับเวลา 19 นาฬิกาคู่แรกนะครับราชบุรี FC นะครับทีมอันดับที่ 5 ของตาราง จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของประจวบ FC นะครับทีมอันดับที่ 6 ของตารางนะครับ วันเสาร์ที่ 29 นะครับ 6 โมงเย็นนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่ 1 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของระยอง FC นะครับทีมอันดับที่ 14 ของตาราง สวาทแคทนะครับนครราชสีมา FC นะครับที่อันดับที่ 10 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชียงรายยูไนเต็ดที่อันดับที่ 12 ของตารางนะครับเวลา 18 นาฬิกา หนองบัวพิชยะนะครับทีมอันดับที่ 13 ของตารางนะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย FC นะครับทีมอันดับที่ 9 ของตาราง ตามด้วยอุทัยธานี FC นะครับทีมอันดับที่ 8 ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่อันดับที่ 3 ของตารางนะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับ นี่คือวันเสาร์นะครับวันศุกร์และวันเสาร์ข้ามไปวันอาทิตย์นะครับเวลา 18 นาฬิกาคู่แรกนะครับ ลำพูนวอริเออร์นะครับทีมอันดับที่ 10 ของตารางณขณะทำคลิปนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC นะครับที่อันดับที่ 4 ของตารางนะครับ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับที่อันดับที่ 2 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับที่อันดับที่ 16 ของตาราง นครปฐมยูไนเต็ดนะครับที่อันดับที่ 15 ของตารางนะครับ 19 นาฬิกาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่ 7 ของตารางนะครับ นี่คือโปรแกรมนัดสุดสัปดาห์นะครับ ก็ หลังจากครบนัดนี้แล้วก็จะเหลืออีกแค่ บางทีมก็ 1 นัด 2 นัดนะครับคาดว่าบุรีรัมย์น่าจะ winner แล้วนะฮะณขณะนี้แต่ต้องรอดูผลนะครับไปเยือนลำพูนนี้ผลจะเป็นเช่นไร หากไม่มีอะไรผิดพลาดบุรีรัมย์เก็บ 3 แต้มได้อีก 2 นัด ก็เล่นประคองประคองไปก็น่าจะได้แชมป์แน่นอนแล้วครับตอนนี้แอดมินก็ให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้าเป็น the winner เป็น 99.99% แล้วครับ ตามด้วยแบงคอกยูไนเต็ดนะครับที่เตะมากกว่าด้วยนะครับ ที่เตะมากกว่าด้วย 2 นัด ก็ติดตามรับชมเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนนะครับตารางคะแนนเนี่ยก่อนบุรีรัมย์ฟัดกับลำพูนนะครับจะอัปเดตกันตรงนั้นก่อนตามมาครับผม ครับมาดูตารางคะแนนนะครับ ขอย้ำว่านัดนี้เนี่ย ยังรออัปเดตผล บุรีรัมย์กับลำพูนอยู่นะครับ แต่ว่าณขณะนี้นี่บุรีรัมย์เนี่ย นำโด่งเป็นจ่าฝูงเลยครับใช้ว่านำโด่งเลยครับเพราะว่ามันคนละรอบกันกับแบงคอกยูไนเต็ดอยู่แล้ว เนื่องจากว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งน้อยกว่าแบงคอกยูไนเต็ด2นัดนะครับขณะนี้ แข่ง 24 นัดชนะ 18 เสมอ 4 แพ้ 2 นะครับมีอยู่ 58 คะแนนนะครับนี่คือล่าสุดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับ ตามด้วยแบงคอกยูไนเต็ดนะครับแข่ง 26 ชนะ 16 เสมอ 6 แพ้ 4 มี 54 แต้มนะครับ ถ้ารักษาทรงนี้นะครับ ตามค่าสัมประสิทธิ์ของไทยลีกแล้ว บุรีรัมย์แล้วก็แบงคอกเนี่ยจะได้ไปเตะถ้วยใหญ่ของ ACL นะครับโอ้ต้องเตรียมทีมกัน สุดยอดเลยครับเนื่องจากว่าการแข่งขันของ ACL เนี่ย เท่าที่ดูนี่เงินรางวัลเยอะมากเลยครับว่ากันตามศักดิ์ศรีโอ้โหถ้วยใหญ่เนาะ อันดับที่3นะครับตามมาห่างๆนะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับแข่ง 25 ชนะ 13 เสมอ 6 แพ้ 6 นะครับมีอยู่ 45 คะแนน ตามด้วยการท่าเรือ FC นะครับ แข่ง 24 เนี่ยแข่งน้อยกว่าโปรแกรม 2 นัดนะครับชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 6 มีอยู่ 40 คะแนน แล้วก็ราชบุรีนะครับราชบุรี FC นะครับมีอยู่ 40 แต้มนะครับแข่ง 25 ชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 7 นะครับ ก็ 3 4 5 นี่อาจจะได้ไป ACL2 นะครับต้องใช้คำว่าอาจจะก่อนนะเพราะว่า อาจจะมีประจวบหรือเมืองทองเข้ามาแทรกอย่างเงี้ยแล้วก็มีการเพย์ออฟด้วยนะครับเพย์ออฟกับ ทีมลีกอื่นๆนะครับอย่างเช่นอาจจะไปออสเตรเลียสิงคโปร์มาเลเซียอะไรประมาณนี้ครับต้องไปเพย์ออฟกันบ้างนะครับ ก็ติดตามรับชมไปนะครับในโปรแกรมล่าสุด ทาง ACL เขาจะประกาศมาอย่างไร AFC ACL นะครับของเจ้าของบอลถ้วยเขาจะว่าอย่างไง พีทีประจวบนะครับมี37แต้มนะครับตามด้วยเมืองทองยูไนเต็ดมี35แต้มโอ้เมืองทองเนี่ย5นัดล่าสุดเนี่ยชนะ1แพ้ซะ4เลยครับจากอันดับที่3หล่นลงมานี่เลยครับประมาณที่7นี่ก็คาดว่าจะหล่นลงไปอีกหรือเปล่าติดตามรับชมนะครับ อุทัยธานีนะครับจากท้ายตารางนู่นนะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่8นะครับ มีอยู่33คะแนนเท่ากับสุโขทัยโดยอุทัยธานีนี่มีข่าวแวบๆกับโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับ โปรดติดตามตาอย่ากระพริบอะไรประมาณนี้ครับแฟนๆอุทัยธานี FC นะครับ อันดับที่10คือลำพูนวอริเออร์นะครับ เดี๋ยวรอผลนะครับเย็นนี้นะครับฟาดแข่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเป็นเช่นไรนะครับโดยสถิติ5นัดล่าสุดนี่โอ้ดีนะครับเนี่ยแต่ว่าแมตช์ล่าสุดแพ้ถึงแม้แต่ว่า5นัดล่าสุดเนี่ยชนะสัก3เสมอ1แพ้แค่1นะครับนี่คือลำพูนวอริเออร์นะครับ อันดับที่ 11 นครราชสีมา FC สวาทแคทนะครับมี 31 แต้มนะครับ ก็เหนือกว่าเชียงรายยูไนเต็ดอันดับที่ 12 อยู่ 2 แต้มนะครับเชียงรายนี่มี 29 แต้มนะครับโอ้โหต้องเร่งเครื่องนิดนึงนะครับเชียงรายเนี่ยเพื่อให้หลุดโซนนะครับจริงๆก็ แอดมินคิดว่าเชียงรายน่าจะหลุดโซนได้นะครับตามประสบการณ์แล้วนะครับหนองบัวพิชยะไล่มาถือว่าติดๆนะครับกับระยองนะมี 26 แต้มนะครับต่างกันแค่ประตูได้เสียแค่นั้นเองนะครับเนี่ย ต่างกันแค่นั้นเองหากว่า เชียงรายยังไปสะดุดอีกอย่างเงี้ยเกิดระยองชนะมาเนี่ยระยองแซงนะครับระยองแซงแต่ว่าระยองเนี่ยเจอบุรีรัมย์ในนัดสุดสัปดาห์เนี่ยถ้าจะแซงได้ยากอยู่ มาดูนครปฐมนะครับมี 21 แต้มกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับว่ากันว่าขอนแก่นยูไนเต็ดน่าจะไปไทยลีก 2 แล้วไปเมืองไทยลีกนะครับแล้วก็นครปฐมยูไนเต็ดเนี่ย ก็ยังต้องลุ้นอยู่นะครับนัดล่าสุดก็ชนะอยู่แต่ว่าต้องลองดูว่า ใน 5 แมตช์ที่เหลือเนี่ยจะเก็บได้เต็มหรือไม่นะครับโปรดติดตามนะครับถ้าเก็บได้เต็มก็มีสิทธิ์ที่ว่าจะหลุดโซนได้นะครับ ตามทฤษฎีจะเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับนี่คือตารางก่อนนัดสุดสัปดาห์นะครับก็เย็นนี้ จะมีบุรีรัมย์กับลำพูนนะครับฟาดแข่งกันนัดตกค้างนะครับโดยลำพูนจะเป็นเจ้าบ้านนะครับแอดมินจะมาอัปเดตอีกทีหลังจากได้ผลการแข่งขันคู่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไปเชียร์ฟุตบอลไทยนะครับพบกับศรีลังกาขอให้เราได้3แต้มมาก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ